สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ 18 พฤษภาคม 2021 ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ผมหายไปเล่น Resident Evil Village มา จะว่าไปข่าวช่วงนี้ก็จะเกี่ยวกับเกมนี้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งวางจำหน่าย แต่ก็มีอัปเดตจากค่ายอื่นๆเข้ามาเหมือนกัน ไปกันที่ข่าวแรกของสัปดาห์นี้ ผู้กำกับหนังอ้าง Capcom ลอกเอาการออกแบบมอนสเตอร์ของเขาไปใช้ในเกม Resident Evil Village เกมนี้ก็วางจำหน่ายมาได้สักพักแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะได้ลองหรือเล่นจบกันไปแล้วด้วย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปมอนสเตอร์ที่ใช้ในข่าวนี้มันเป็นมอนสเตอร์ที่มาช่วงท้ายของเกมเลย สำหรับใครที่ไม่อยากโดน spoil เนี่ยก็ข้ามไปดูข่าวย่อยๆเกี่ยวกับเกมนี้ก่อนได้ครับ เอาละครับสำหรับคนที่ยังอยู่มอนสเตอร์ที่ผมพูดถึงก็คือตัว Sturm นั่นเอง หรือตัวที่ส่วนหัวเป็นใบพัดแล้ววิ่งไล่เราในโรงงานไฮเซนเบิร์กนั่นแหละครับ โดยผู้กำกับที่ออกมาอ้างคือริชาร์ด ลาพอช คือเขาเป็นผู้กำกับหนังเรื่อง Frankenstein Army เมื่อปี 2013 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสยองขวัญในธีมสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งริชาร์ดเนี่ยก็ได้โพสต์บนเว็บไซต์ LinkedIn ว่า ในปี 2013 ผมเคยกำกับหนังเรื่อง Frankenstein Army มันเป็นหนังที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์แปลกๆมากมายที่ผมออกแบบขึ้นมาด้วยตัวเอง หนึ่งในดีไซน์นั้นโดนเอาไปใช้โดยที่ไม่มีการขออนุญาตหรือแม้แต่ให้เครดิตในเกม Resident Evil ภาคล่าสุด แล้วก็นอกจากนี้ยังมีแฟนหนังของเขาโพสต์รูปเปรียบเทียบแบบชัดๆมากขึ้นบน Twitter ด้วย ประเด็นคือในโพสต์เนี่ยนะครับนอกจากตัว Sturm เนี่ยมันยังมีการเปรียบเทียบกับมอนสเตอร์ชนิดอื่นๆอย่างโซแดชชนิดต่างๆด้วย ผมก็คงต้องขอแสดงความเห็นส่วนตัวสักหน่อย คือผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับที่ตัว Sturm เนี่ยอาจจะได้รับแรงบันดาลใจหรืออาจจะถึงขั้น rip off มาจากหนังเรื่องนี้ อันนี้แล้วแต่คนมองเลย แต่ตัว Sturm เนี่ยมันก็มีข้อแตกต่างนะครับในบางจุดเช่นใบพัดเนี่ยมันทำจากเลื่อยยนต์เลยไม่ใช่แค่ใบพัดธรรมดา แถมในไฟล์เนี่ยก็เหมือนยังมีบอกด้วยนะครับว่าแม่งโง่มากจนตัดแขนตัวเองขาดด้วย นั่นก็เป็นข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆคือถ้าใครยังคิดว่า Capcom ลอกการออกแบบมาเนี่ยอันนี้ผมก็ยังเข้าใจได้ครับ แต่ตัวอื่นอย่างเช่นโซดาเจ็ตโซดาแพนเซอร์แล้วก็โซดาธรรมดาเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันลอกแบบมาเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเกินไปซะหน่อยนะครับ คือถ้าถามว่ามันมีความคล้ายไหมมันก็ใช่อ่ะมันก็ humanoid เหมือนกันอาจจะมีหัวหรือรูปทรงคล้ายๆกันนิดหน่อย แต่นอกจากนั้นผมว่ามันไม่ใกล้เคียงพอที่จะเรียกว่า rip off ได้นะครับ คืองี้นะครับไอ้ธีมของโรงงานไฮเซนเบิร์กเนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากแฟรงเกนสไตน์ซึ่งใน concept art ก็มีการเขียนยืนยันไว้ ไล่หนังเรื่อง Frankenstein Army เนี่ยก็อิงธีมมาจากตำนานพวกนี้เหมือนกันเพราะงั้นอาจจะมีอะไรคล้ายกันโดยบังเอิญบ้างอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ลึกๆผมก็ยังคิดว่าเหมือน Capcom เนี่ยอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่องนี้แหละ คือถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้เครดิตหรือติดต่อไปหาผู้กำกับซะหน่อยนะครับ แต่จากข่าวนี้ก็อาจจะทำให้มีคนสนใจหรืออยากดูหนังเรื่อง Frankenstein Army มากขึ้นนะครับ คืออย่างน้อยๆก็มีผมคนหนึ่งแหละ ผมก็ยังมีอีก 2-3 เรื่องให้พูดถึงเกี่ยวกับเกมนี้ ก่อนอื่นเลย Resident Evil Village ทุบสถิติยอดผู้เล่นสูงสุดมากกว่า 100,000 คนไปแล้วบน Steam กลายเป็นเกมที่มีผู้เล่น peak สูงสุดในซีรีส์ คือมันถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับ ที่เกมในเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีผู้เล่น peak สูงขนาดนี้ เรียกได้ว่าแซงภาค 7 ที่มียอดผู้เล่น peak แค่ 20,000 คนไปแบบสบายๆ นอกจากนี้ก็ยังเบียดแชมป์เก่าอย่างภาค 2 Remake ที่ยอดสูงสุดกว่า 74,000 คนออกไปด้วย แล้วก็ยังมีรายงานเข้ามานะครับว่า Resident Evil Village ทำยอดขายทะลุ 3 ล้านชุดภายในแค่ 4 วันแรกเท่านั้น ซึ่งภาคเดียวที่เคยเปิดตัวได้ดีกว่านี้ก็คือภาค 6 นะครับ ที่ยอดขาย 4.5 ล้านชุดภายในแค่ 2 วันแรกเท่านั้น อันนี้ก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับว่า Capcom Hype ภาค 6 เนี่ยให้เป็นภาคที่ดีที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งในหลายๆด้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้โกหกครับ แต่มันก็มีหลายๆปัจจัยที่ทำให้แฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยอินกับภาคนี้เท่าไหร่ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะมีโอกาสได้พูดถึงเกมนี้แบบเต็มๆสักที แล้วก็จะว่าไปซีรีส์นี้หลังจากเปิดตัวในปี 1996 ก็ทำยอดขายรวมทุกภาคทะลุ 100 ล้านชุดไปแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า 25 ปีผ่านไปเนี่ยก็ยังมี fanbase ที่เหนียวแน่นเหมือนเดิม คือภาค Village เนี่ยก็เรียกได้ว่ามาแรงเกินคาดมากๆ เหตุผลหนึ่งก็น่าจะมาจาก fanbase ใหม่ที่เกาะกระแสภาค 2 กับภาค 3 รีเมค แต่หลักๆที่ภาคนี้ขายดีก็น่าจะเป็นเจดีมิเทรสกูเนี่ยแหละครับที่ช่วยขายเกมให้คนทั่วไป คือในเมื่อเกมมาลง PC เนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันนะครับว่ามันต้องมี mod สุด curse อยู่หลายอันแน่นอน อย่างการเปลี่ยนหน้า Lady D เนี่ยให้กลายเป็น Thomas the Tank Engine ที่ผมว่าแม่งน่ากลัวกว่าต้นฉบับซะอีก หรือใครที่มีปัญหาแมลงรบกวนจากเหล่าลูกสาว ก็สามารถลง mod ไม้ตีแมงวันได้เลย แต่เหมือนคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไปตีอย่างอื่นมากกว่า แถมยังมีการแนะนำด้วยนะครับว่าถ้าจะตีอย่างอื่นเนี่ยให้ลง mod เพิ่มฟิสิกส์ด้วย คือถ้าใครเข้าใจว่าผมหมายถึงอะไรเนี่ย พวกคุณไม่ใช่คนดีแน่นอนนะ แต่สอง mod ที่ curse ที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเปลี่ยนลูกอีธานให้กลายเป็นคริส คือใครเป็นคนคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดี และเพื่อให้วงจรนี้สมบูรณ์ก็มี mod เปลี่ยนให้คริสกลายเป็นลูกอีธานด้วย ไอ้เหี้ยโคตร curse อะส่วนใครที่ไม่ชอบมุมมองบุคคลที่1เนี่ย ตอนนี้ก็มีคนกำลังพัฒนา mod บุคคลที่ 3 อยู่นะครับ แล้วก็คาดว่าจะได้เห็นเวอร์ชั่นใหม่เร็วๆนี้ คือนี่ขนาดเกมเพิ่งออกนะครับ และเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือสิ่งที่แฟนๆทำออกมาครับ คือมันมีคนเปลี่ยนตัวอย่างเกมภาคนี้ ให้ออกมาในสไตล์คลาสสิกสมัยเครื่องเพย์ 1ด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างทำให้นึกถึงสมัยก่อนมากๆเลยสำหรับคนที่ทันเล่นเครื่องนี้ พูดง่ายๆก็คือคนแก่นั่นเอง เหมือนทุกคนจะบอกเหมือนกันนะครับว่า Lady D เวอร์ชันเนี้ยแม่งน่ากลัวกว่าเยอะเลย ตัวอย่างนี้ก็ทำโดยช่อง Holopy นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำตัวอย่าง Death Stranding ในสไตล์เดียวกันออกมา ถ้าใครสนใจเนี่ยผมแนะนำให้ลองแวะไปดูที่ช่องของเขานะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็นโฆษณาสไตล์คลาสสิกยุค 80 สำหรับฟิกเกอร์ Lady D อันนี้ถ้าจะให้เทียบเนี่ยผมว่ามันทำให้นึกถึงโฆษณาของเล่น G.I. Joe สมัยก่อนเลย แถมเขาทำออกมาได้เนียนมากๆเลยนะครับโคตรฮาผมว่า คือตอนแรกผมยังนึกว่าเป็นของจริงเลยก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆใครที่อยากดูเวอร์ชันเต็มเนี่ยก็สามารถแวะไปดูที่ช่อง Kevin Capello ได้เลยครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปพูดถึง Resident Evil ซะยาวเลยมาเปลี่ยนเรื่องกันบ้างดีกว่า Sony ประกาศจอย DualSense 2 รุ่นใหม่เตรียมวางจำหน่ายเร็วๆนี้ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Sony ประกาศจอย DualSense สีอื่นนอกจากสีขาว รอบนี้ก็จะมาใน 2 สีคือ Midnight Black กับอีกสีหนึ่งคือ Cosmic Red เป็นสีแดงตัดกับสีดำ โดย 2 รุ่นนี้คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในเดือนหน้าแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทั่วโลกด้วย รุ่นสีดำจะขายที่ราคา 69.99 ดอลลาร์หรือประมาณ 2,200 บาท ส่วนรุ่นสีแดงจะขายที่ราคา 74.99 ดอลลาร์หรือประมาณ 2,350 บาท แต่ด้านตัวเครื่องเนี่ยก็ยังไม่มีอัปเดตออกมาในตอนนี้ คือถ้าตัวฝาเครื่องเนี่ยมันสามารถแกะออกได้เขาก็น่าจะทำสีอื่นออกมาขายทีหลังนี่แหละครับ คือผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้มีใครเป็นเจ้าของ PS5 แล้วบ้าง หรือมีใครที่สามารถจองได้แล้วเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ คือถ้ามีเยอะเนี่ยจะได้เอาข่าว PS5 มาพูดมากขึ้น ไปกันที่ข่าวต่อไป Ubisoft ประกาศเปิดตัวเกม The Division Heartland จะเป็นเกม Free to Play ข้อมูลที่ปล่อยออกมาตอนนี้คือจะเป็นเนื้อเรื่อง Standalone ไม่จำเป็นต้องเล่นภาคก่อนเพื่อเข้าใจเนื้อเรื่อง เกมจะโชว์มุมมองอื่นในจักรวาล The Division ไปจนถึงธีมฉากแบบใหม่ เกมจะเปิดให้เล่นบนคอนโซล PC รวมถึง Cloud Streaming และคาดว่าจะได้เห็นภายในปลายปีนี้หรือว่าช่วงต้นปีหน้าครับ คือ Ubisoft ก็เปิดให้ลงทะเบียนทดสอบเกมไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ คือถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ คือถ้าให้ผมเดาจากโลโก้กับชื่อเกมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะย้ายสถานที่จากในเมืองเนี่ยออกไปแถบชนบทแทนนะครับ Ubisoft ก็ยังทิ้งประกาศสั้นๆไว้ด้วยว่า จะเน้นพัฒนาเกม Free to Play ระดับ High End มากขึ้นในอนาคต คือนอกจาก Heartland แล้วเนี่ยก็ยังมีอีก 2-3 เกมที่กำลังพัฒนาอยู่ ก่อนจะจบข่าวไปเนี่ยก็ยังมีบอกด้วยนะครับว่า Ubisoft กำลังพัฒนาเกม The Division อีกภาคสำหรับสมาร์ทโฟนด้วย แต่ก็ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะครับแค่บอกไว้ว่าจะเปิดให้เล่นเร็วๆนี้ ส่วนอันนี้เป็นโปรเจกต์ timeline The Division ทั้งหมดครับ เหมือนว่าเขายังทำหนังอยู่นะเนี่ยผมนึกว่าลืมไปแล้วซะอีก ไปกันที่ข่าวต่อไปไหนๆพูดถึงเกมของ Ubisoft แล้วผมก็ขอต่อด้วยอีก2ประกาศเลยแล้วกัน Skull and Bones เกมธีมโจรสลัดของ Ubisoft ประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายอีกครั้งเป็นปลายปี 2022 เกมนี้ก็ประกาศเลื่อนมาหลายรอบมากๆเลยนะครับจนหลายคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วด้วย Skull and Bones เนี่ยประกาศเปิดตัวครั้งแรกในงาน E3 ปี 2017 เนื่องจากเสียงตอบรับของแฟนๆจากเกมอย่าง Assassin's Creed 4 Black Flag เนี่ยมาในแง่บวกมากๆเลยทำให้ Ubisoft เนี่ยเล็งเห็นตลาดเกมแนวโจรสลัดขึ้นมา ซึ่งเกมนี้ก็มีกำหนดการวางจำหน่ายในปี 2018 แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาภายในอะไรขึ้นบ้าง ระหว่างการพัฒนาเนี่ยเลยทำให้เกมนี้โดนเลื่อนมาทุกปีตั้งแต่ปี 2019 รอบนี้ก็เลื่อนไปปลายปี 2022 ถึงช่วงต้นปี 2023 โดยมีรายงานออกมาว่า การพัฒนาโปรเจกต์นี้นำทีมโดย Ubisoft Singapore และมีความคืบหน้าที่น่าพอใจตลอดช่วง 12 เดือนที่ผ่านมา เวลาพัฒนาที่เพิ่มขึ้นจะช่วยเราสามารถนำเสนอวิสัยทัศน์ที่เราต้องการได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงคอนเซปต์ระหว่างการทำนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้ามีอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามารายงานต่อนะครับ ไปต่อกันกับอีกเกมหนึ่งของ Ubisoft ที่โดนประกาศเลื่อนออกไปเช่นกัน กับ Prince of Persia The Sands of Time Remake ประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายอีกครั้งไปเป็นช่วงต้นปีหน้า ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมรอคอยมากๆเลย เพราะว่าผมเป็นแฟนเกมต้นฉบับ ดูท่า Ubisoft เนี่ยจะเอา feedback ของแฟนๆ ไปปรับปรุงอย่างจริงจังเลยนะครับเนี่ย คือในตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ย กราฟิกของเกมถูกวิจารณ์หนักมาก แบบประมาณว่ารีเมคแล้วยังได้แค่นี้เองเหรอ อันนี้ผมพอเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมถึงมีคนรู้สึกแบบนี้ แต่ด้วยส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ไม่ถึงกับแย่ขนาดนั้น แต่ถ้ามันออกมาดีกว่านี้ได้ก็ดีครับ ในรอบล่าสุดก็โดนประกาศเลื่อนยาวๆ ไปเป็นช่วงต้นปีหน้าเลย คือดูๆแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะกลับไปยกเครื่องเกมใหม่หมดเลย อย่างการปรับแสงเงากับ texture ให้สมจริง เพื่อให้เหมาะสมกับการลงคอนโซลยุคปัจจุบัน อย่าง PS5 และ Xbox Series X ด้วย คือถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์เนี้ยก็บอกได้นะครับ คือผมอยากพูดถึงซีรีส์นี้มากขึ้น ถ้ามีคนสนใจ ไปกันที่ข่าวต่อไป อันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่อีกแล้วนะครับ EA ยืนยัน Battlefield 6 จะเปิดตัวช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อันนี้ก็เป็นประกาศจาก CEO ของ EA Andrew Wilson เป็นคนออกมายืนยันเองเลยนะครับ หลายๆคนก็คาดเดานะครับว่าเราอาจจะได้เห็นในงาน EA Play Live ที่จัดขึ้นแบบออนไลน์คล้ายๆกับเมื่อปีก่อน อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งได้รับการยืนยันคือ Battlefield ภาคใหม่เนี่ยจะลงคอนโซลยุคเก่าด้วยอย่างเครื่อง PS4 กับ Xbox One โดย CFO ของ EA Greg Jorgensen ได้ออกมาบอกสั้นๆว่าเกม Battlefield ภาคใหม่จะดูดีบนทุกคอนโซล แต่เวอร์ชัน Current Gen เนี่ยจะมีความพิเศษที่มากกว่า คืออันนี้ผมก็เชื่อนะครับว่าเกมมันน่าจะรันบนคอนโซลยุคเก่าได้ แต่มันอาจจะโดนตัดฟีเจอร์อะไรต่างๆออกไปหรือเปล่านี่สิ คือมันทำให้ผมนึกถึงเกมภาค 4 ตอนออกใหม่ๆเลย คือมันสามารถเล่นบนคอนโซลยุคเก่าได้ด้วย แต่ว่าโดนตัดฟีเจอร์ออกไป อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีคนน้อยลง บวกกับบางโซนในแผนที่เนี่ยคือโดนตัดออกไปเลย แล้วถ้าดูจากตัวอย่างของเกมอย่าง Cyberpunk เนี่ยที่ลงคอนโซลทั้ง gen เก่าและ gen ใหม่ หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อถือคำพูดนี้นะครับ เพราะมันอาจจะรันได้แต่มันโดน downgrade มากๆ คือถ้ามีอัปเดตยังไงเกี่ยวกับซีรีส์ Battlefield เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามารายงานต่อครับ จะว่าไปถ้าใครอยากได้รับข่าวสารเพิ่มเติม ผมก็แนะนำให้ติดตามผมบน Twitter ด้วยนะครับ คือผมอัปเดตบนนั้นบ่อยกว่า ไปกันที่ข่าวต่อไป มาพูดถึงเรื่องแปลกๆกันบ้าง Verizon ทำโฆษณาใหม่ในธีม lag และ glitch ในชีวิตจริง อันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ถ้าใครเล่นเกมเป็นประจำเนี่ยก็น่าจะได้เห็นอาการพวกนี้ในเกมอยู่แล้วล่ะ โฆษณานี้ทำโดย Verizon นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายขนาดใหญ่ของอเมริกา ใช่เทียบกับบ้านเราก็พวก True พวก DTAC อะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้เป็นโฆษณาเชิญชวนให้คนมาใช้เครือข่ายอันใหม่ เพื่อกำจัดปัญหา lag ในชีวิตประจำวัน คือผมต้องขอชมก่อนเลยนะครับว่า CG ในโฆษณาเนี้ยแม่งโคตรตรงจุดอะ แต่เหมือนปัญหาส่วนใหญ่ในโฆษณาเนี่ยจะเป็น glitch มากกว่า lag นะครับเนี่ย จริงๆผมเห็นมีคนเอาธีม Cyberpunk มาใส่เนี่ย คือแม่งโคตรเข้าอะ ไปกันที่ข่าวต่อไป Intel โชว์เทคโนโลยี AI ชนิดใหม่ ช่วยในการปรับกราฟิก GTA 5 ให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น เทคนิคอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า AI ตัวนี้สามารถเรียนรู้จากภาพจริง แล้วเอาไปปรับโทนสีของเกม GTA 5 ให้มีความใกล้เคียงกับของจริงมากๆ คือถ้าดูผ่านๆแวบแรกเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นภาพจริงด้วยซ้ำ AI ตัวนี้สามารถเรียนรู้ได้ว่าส่วนไหนคืออะไรบ้าง อย่างเช่นถนน ตึก ท้องฟ้า และต้นไม้ รวมไปถึงรับรู้ระยะห่างของแต่ละอย่างด้วย ทำให้สามารถปรับอุณหภูมิของสีให้ดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า คือถ้าใครชอบวิชา Image Processing เนี่ย หรืออยากรู้ว่า AI ตัวนี้มีไดอะแกรมในการทำงานยังไง คือในวิดีโอเต็มมีอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ลองไปหาดูกันเองได้เลย ส่วนเรื่องประโยชน์ของ AI ตัวนี้มันมีหลากหลายมากๆเลยนะครับ แล้วแต่วิธีประยุกต์ใช้เลย แถมน่าจะสามารถใช้กับอย่างอื่นนอกจากเกมได้ด้วย ข่าวต่อไปผมแค่บอกให้รู้พอแล้วกัน เพราะ Final Fantasy XIV Endwalker เพิ่งปล่อยตัวอย่างเต็มๆพร้อมกับข้อมูลอื่นๆมากมาย คือผมไม่ค่อยได้ตามเกมนี้เลยไม่รู้อะไรมากนะครับ เพราะงั้นผมขอพูดแค่นี้พอแล้วกัน ไปกันที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ เรามาดูคุณตายูทูบเบอร์วัย 93 ปี เล่นเกมแข่งรถกันดีกว่าครับ ข่าวนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับว่ามันไม่มีคำว่าอายุมากเกินที่จะเล่นเกมหรอก คุณตาคนนี้เคยทำงานเป็นพนักงานขับแท็กซี่ช่วงปี 1960 แล้วก็เปลี่ยนอาชีพมาเป็นคนขับรถบรรทุกราวๆปี 1970 หลังจากนั้นคุณตาก็ยังรักการขับรถเรื่อยมา ปัจจุบันในวัย 93 ปี คุณตาก็ยังขับรถสปอร์ตนะครับ แต่ว่าเป็นในเกมแทนนะ คือจากที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนการตอบสนองของเขาเนี่ยถือว่าดีมากเลยล่ะสำหรับคนอายุขนาดนี้ ในด้านของ setup การเล่นเกมเนี่ยเหมือนอุปกรณ์พวกนี้หลานจะเป็นคนเตรียมให้นะครับ และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ พูดตามตรงนะครับว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีไฟทำรายการนี้เท่าไหร่เลย ส่วนหนึ่งก็เพราะธุระส่วนตัวในช่วงนี้ คือบางครั้งเนี่ยมันเหมือนชีวิตมันผิดจังหวะนิดหน่อยนะครับ บางทีต้องใช้เวลาบ้างเพื่อให้มันกลับเข้าที่ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าใจแหละ อีกเรื่องหนึ่งคือผมอาจจะปรับโครงสร้างของรายการนี้ซะหน่อยนะครับ ผมคิดว่ามันใช้เวลาในการทำมากไปหน่อย คือก็เข้าใจแล้วว่าบางคนเนี่ยชอบวิดีโอยาวๆ แต่วิธีการที่ง่ายสุดก็คือลดความยาวของรายการนั่นแหละ ผมอยากจะเอาสมาธิไปโฟกัสกับโปรเจกต์อื่นมากขึ้นนะครับ คือผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูมาจนถึงท้ายวิดีโอแบบนี้ และที่ต้องขอบคุณเป็นพิเศษก็คือเราสมาชิกช่องทุกท่าน คือช่วยได้มากเลยครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ แต่สำหรับผู้ชมทั่วไปเนี่ยแค่กดไลค์กับ Subscribe เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่มากพอแล้วครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้ว่าท่านผู้ชมคิดยังไงกับ AI ช่วยเล่นเกมของ Sony และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณเซลส์แมนครับกับคอมเมนต์ AI ตัวนี้มีประโยชน์มากครับ เอาไว้แทนคนใน community World of Warcraft ที่กำลังจะตายไงครับ ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้ Blizzard ทุบ community เกมของตัวเองบ่อยจัง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ใส่ใจผู้เล่นมากกว่านี้แท้ๆ คือผมก็เห็นด้วยนะครับว่ามันสามารถใช้ประโยชน์แบบนี้ได้เหมือนกัน คือเกมไหน community คนเหลือน้อยเนี่ยอาจจะใช้ AI พวกนี้มาแทนได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะใช้ AI ในโหมด Multiplayer ส่วนเรื่อง Blizzard เนี่ยผมขอ no comment ละกัน ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนจะมีทั้งสองด้านเลยนะครับ แต่บอกว่ามีประโยชน์เนี่ยเหมือนจะมากกว่านิดหน่อย ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่า AI ตัวนี้มีประโยชน์แน่นอน อย่างในเกมที่ต้องฟาร์มของเป็น pattern เดิมๆนานๆ หรือไม่ก็สำหรับกลุ่มคนพิการที่ไม่สามารถผ่านบางจุดด้วยตัวเองได้ บางคอมเมนต์ก็ให้ไอเดียที่ผมคาดไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นเอาไว้เล่นเกมบางแนวที่ต้องใช้สองมือในการทำอย่างอื่น อันนี้ผมคาดไม่ถึงจริงๆ ยอมรับเลย สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ ผมเห็นคุณตาเล่นเกมแข่งรถ แล้วก็น่าจะมีหลายคนเห็นกระทู้นี้บนเว็บไซต์พันทิปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าผมก็อยากรู้เหมือนกัน ท่านผู้ชมมีแผนจะเลิกเล่นเกมตอนอายุเท่าไหร่ หรือว่าตอนไหน อันนี้คือเลิกแบบเด็ดขาดไม่กลับมาจับอีกเลยนะครับ แต่ดูจากผู้ชมส่วนใหญ่ของช่องนี้ผมก็พอเดาได้แล้วว่าจะตอบอะไรกัน ทิ้งคำตอบไปได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ก็อย่าลืมใช้ #EQ ด้วยละกัน ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yelling, yelling, when you wish upon a star.